เอาละครับผมกราบที่จะเข้าสู่ช่องซิกนายตอนนี้เราก็อยู่กับเกม ThaiMon สองพันยี่สิบห้า กันแล้วนะครับผมเกมโปเกมอนมีภาษาไทยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนะและสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเล่นในคอมพิวเตอร์นะครับผมผ่านโปรแกรมจำลอง แอล ดี Player Nox Player BlueStacks สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้เช่นกันนะฮะเพราะว่าผมก็เล่นในคอมเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะและสำหรับมือใหม่นะครับผมที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มอย่าลืมไปเข้ากลุ่มกันด้วยนะฮะมีกิจกรรมแจก point ฟรีนะคนดูนะไม่ว่าจะเป็นมือใหม่สายฟรีสายเติมนะฮะเติมเยอะเติมน้อยก็คือแจกหมดเลยนะท่านผู้ชมมีทั้งกิจกรรมไลค์แชร์กิจกรรมออนไลน์แล้วก็กิจกรรมให้ความรู้นะฮะกับผู้เล่นหน้าใหม่นะครับผมอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับผมนะได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน point เลยนะคนดูนะแล้วก็อันดับยี่สิบเอ็ดจนถึงอันดับสามสิบเนี่ยได้คนละ หนึ่งพัน point นะคนดูสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ว่างอยู่แล้วแล้วก็มีความรู้นะครับผมนะอยากจะให้ข้อมูลมือใหม่ในกลุ่มนะครับผมก็อย่าลืมไปให้ข้อมูลกันด้วยเพราะว่านอกจากเราได้ข้อมูลแล้วแอดมาเบลเขายังแจก point ฟรีให้กับเราอีกด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยก็เพิ่งแจกไปสดๆร้อนๆเลยนะคนดูนะเมื่อสิบหกนาทีที่แล้วอ่ะสิบหกชั่วโมงไม่ใช่สิบหกนาทีนะครับผมนะดูยังไงสิบหกนาทีวะนะสิบหกชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะครับผมนะแอดมาเบลเขาเพิ่งแจกของรางวัลไปนะฮะตั้งแต่อันดับที่หนึ่งจนถึงอันดับที่สามสิบนะฮะแล้วก็ระบุชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะใครติดอันดับหนึ่งถึงอันดับสามสิบบ้างก็สามารถไปดูในกลุ่มได้เลยนะครับใครอยากได้ของฟรีนะอย่าลืมนะไปเข้ากลุ่มกันด้วยนะฮะกลุ่มก็ชื่อเดียวกันกับเกมนี่แหละ ThaiMon สองพันยี่สิบห้า กลุ่มพูดคุยและกิจกรรมนะฮะตอนนี้สมาชิกเนี่ยเกือบ สามหมื่น คนแล้วนะครับผมนะณปัจจุบันนี้นะฮะสมาชิกนี่คือแบบบึ้มบั้มซัมเบ้สมาชิกแบบเยอะมากเลยนะใครไม่ได้เข้ากลุ่มอย่าลืมไปเข้ากันด้วยตอนนี้ สองหมื่นเก้าพัน แล้วนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเหมา pass กันดีกว่านะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะฮะเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะรู้ว่า pass ในรอบนี้เนี่ยคุ้มหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ผมจัดให้นะฮะกิจกรรมสะสมเติมเงินเข้ามาแล้วนะคนดูนะของรางวัลรวมกว่าสามล้าน point นะฮะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่หกตุลาเวลาห้าทุ่มห้าสิบเก้านะผมหรือว่าก่อนเที่ยงคืนนั่นเองนะฮะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นเติมเงินสี่สิบห้าเท่านะครับผมนะเพราะว่าช่วงเติมสี่สิบห้าเท่าเนี่ยมันจะอ่ารวมกิจกรรมเติมเงินจัดอันดับด้วยนะครับผมนะพอเราติดอันดับเนี่ยเราจะได้ point ฟรีมาอีกต่างหากนะคนดูนะพวกตานุ่นเอยอะไรเอยพวกนี้นะครับผมหรือจะเป็นอ่าเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนาะสุลต่านที่ไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ย ส่วนมากมักจะติดนะครับผมนะมักจะติดอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครเติมยอดเดียวก็รอไปเติมช่วงห้าสิบเท่าเอาก็ได้นะครับ แล้วก็ทางด้านของกิจต่อมาครับผมที่เราจะมาทำการจัดในวันนี้นะก็คือ pass ไทมอนซีซั่นแปดนั่นเองครับผมนะไทมอน pass ซีซั่นแปดนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ารอบนี้เนี่ยจะได้ตัวละครอะไรกันบ้างนะฮะแต่ว่าทางด้านของพวกตัวละครเนี่ยก็จะมีพวกโอโดกิอะไรพวกนั้นแหละนะครับผมนะที่ผมอธิบายไปใน อี พี ที่ผ่านมาเนาะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าของรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น point นะครับผมนะของรางวัลรวมนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นปิกาจูเนาะเติมช่วงห้าสิบเท่าเนี่ยมันก็จะได้เยอะเติมช่วงจัดอันดับเติมเงินเนี่ยก็จะยิ่งได้เยอะนะคุณดูนะใครที่อยากจะเติม สามพัน บาทในช่วงนี้ผมว่า อาจจะได้ปิกาจูเลยก็ได้นะคนดูถ้าเกิดว่าคนเติมแข่งไม่เยอะนะครับผมนะถ้าเกิดว่าคนเติมแข่งเยอะอันดับต่ำก็อาจจะเติมสักประมาณ สี่พัน สี่พันห้าร้อย อะไรเงี้ยนะฮะก็ได้แล้วนะครับผมส่วนอันนี้นะฮะซันตัว แปดพัน นะครับผมนะใครที่อยากจะรู้ skill เป็นยังไงเนาะสามารถหาดูในช่องได้เลยแต่เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้ใหม่นะเพราะว่าไอตัวซันเนี่ยผมรีวิวไปล่าสุดก็ประมาณสองเดือนแล้วเนาะประมาณสองเดือนละมือใหม่เขาอาจจะแบบอ่ายังยังไม่เห็นคลิปนะผมนะของซันเวลาเอาลงทีมตัวเดียวเนาะเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้นะครับ แล้วก็ทางด้านของพาสครับผมนะอ่าเดี๋ยวเราไปซื้อก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะ นี่เลยเข้ามาที่พาสปอร์ตนะครับผมยังเลเวลสามอยู่นะเดี๋ยวเราจะทำการซื้อ อี เอ็กซ์ พี เหมือนเดิมนะคนดูนะทำการซื้อ อี เอ็กซ์ พี เหมือนเดิมนะฮะ กดที่ซื้อพาสปอร์ตครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราซื้อตรงตัว สองหมื่น ได้เลยนะคนดูนะเพราะว่ามันจะพาเราไปที่เลเวลสองร้อยเลยนะฮะอ่ะเราซื้อไปเลยครับผมท่านผู้ชมนี่ฮะ ปาบไปหนึ่งที อ่ะหลังจากเราซื้อมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผมนะเลเวลเนี่ยมันจะมาที่เลเวลสองร้อยเลยคนดูเห็นไหมกดรับกดรับอย่างเดียวเลยนะฮะเราก็ทำการกดไปเลยท่านผู้ชม ปาบไปหนึ่งที ดิโต้เลส เกงก้า อ่าเลโคซ่าครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูนะท่านผู้ชมว่า สองร้อยเลเวลเนี่ยได้อะไรบ้างได้เพชรมาแสนสองนะคนดูนะหนึ่งแสนสองหมื่นนะฮะแล้วก็ได้เศษแดงนะครับผมนะมา หนึ่งพัน ทางด้านของหีบเลือก rune นะครับผมนะมาห้าอันเนาะหีบเลือกชิปห้าอันนะครับผมของอัพทางด้านของเครื่องประดับนะฮะอย่างละพันสอง ช่วงต้นเกมอ่ะยังไงก็คุ้มอยู่ละแต่ว่าของผมอ่ะมันเป็นช่วงแบบท้ายเกมแล้วไงเติมไปเยอะแล้วนะครับผมนะมันก็เลยมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่ช่วงต้นเกมคือยังไงโคตรคุ้มอยู่แล้วนะเพราะว่า ไอ ดี สายเติมน้อยของผมก็เติมทุกทุก part เหมือนกันนะฮะ ไอ ดี สายเติมน้อยเซิร์ฟสามสิบเจ็ดผมก็เติมทุก part เหมือนกันเนาะ นี่ อันนี้เป็นของรางวัลแบบ อ่าสำหรับมือใหม่อ่ะเอาง่ายๆนะครับผมนะสำหรับมือใหม่อ่ะพวกเบนโตะของอัพเริ่มต้นนะครับผมนะก็ถือว่าคุ้มอยู่ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะฮะอ่ะแล้วก็อันต่อมาครับผมอันนี้ถึงเลเวลสองร้อยนะคุณดูนะอันนี้รับ quest ไปก่อน ถึงเลเวลเท่าไหร่เนี่ย อ่ะขึ้นมาแค่เลเวลเดียวนะฮะต่อไปนะครับผมนะเราซื้อ หนึ่งหมื่น ไปเลยคนดู หนึ่งหมื่น point ไปเลยนะคนดูนะก็จะกลายเป็น สามหมื่น เนาะอ่ะแล้วก็กดซื้อไปเลยฮะ แน่อันนี้หนึ่งร้อยที่สองนะคนดูนะมันมีที่เลเวลสี่ร้อยนะครับผมนะ นี่มันตันที่เลเวลสี่ร้อยนะฮะอ่ะเราก็กดรับไปเลย อันนี้เนี่ยตันที่เลเวลสามร้อยนะครับผมจะได้เป็นแต้มพรสวรรค์มายี่สิบสามได้ทองมาสิบห้าล้านนะฮะ diamond มาห้าร้อย Master Ball สิบลูกไอตัว ticket นะครับผมนะไอตัวนี้เนี่ยสะสมยี่สิบห้าใบนะฮะสามารถแลกอาวุธระดับตำนานได้ด้วยนะคนดูนะเลือกได้เลยนะฮะอันนี้ก็สะสมไปเรื่อยๆก็แล้วกันเนาะมีอาวุธตำนาน วี หนึ่ง วี สอง เศษแดง สี่ร้อยห้าสิบ เศษชมพู หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็มีกล่องนะครับผมนะตั้งแต่ วี หนึ่ง จนถึง วี หก เลยนะฮะอย่างละสองกล่องนะคุณดูนะกล่อง วี หนึ่ง เนี่ยก็จะได้ทางด้านของพวกน้องเดียนซี่นะครับผมนะแล้วก็จะมีทางด้านของพวกโฮโอเนาะแล้วก็ดักเฮาส์นะครับผมไวท์เฮาส์ตัวที่จำเป็นจะเป็นเนี่ยก็มีแค่ทางด้านของน้องเดียนซี่แล้วก็บัตรคาวไวท์เฮาส์แค่นั้นเลยตัวอื่นไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ส่วนกล่อง วี สอง เนี่ยนะครับผมนะตัวที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมีทางด้านของเซเลบี้ออริจินมิวนะคนดูนะนะฮะออริจินมิวเนี่ยน่าสนใจแล้วก็ทางด้านของเลโคซ่าตัวนี้ก็สามารถพัฒนาเป็นร่างเมกาได้นะคนดูนะแต่ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องเอาก็ได้เพราะว่าใน pass มันมีเลโคซ่าแจกอยู่แล้วนะคนดูนะก็มีแค่ทางด้านของเซเลบี้แล้วก็ทางด้านของออริจินมิวแค่นั้นแหละนะที่น่าสนใจตัวอื่นก็เฉยๆนะครับส่วนกล่อง วี สาม นะครับผมนะตัวนี้เนี่ยมีตัวที่น่าสนใจเยอะอยู่พอสมควรเนาะทั้งทางด้านของไอตัวไคโอก้านะฮะหรือว่าปาวานนั่นเองเนาะแล้วก็มีทางด้านของเซอร์เนียสนะฮะหรือว่าน้องกวางนะฮะแล้วก็มีทางด้านของอ่าวิตินี่นะครับผมไอตัวโซ่แทรกกุญแจมือนั่นแหละนะฮะเวลาตีปกติธรรมดาแล้วมันจะล็อกโซ่เนาะทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถออก skill ได้นะฮะแล้วอาวุธเฉพาะของมันมาแล้วด้วยยิ่งโกงเข้าไปใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สามตัวนี้โหดมากโดยเฉพาะไคโอก้านะครับผมนะตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่โหดเลยแต่ว่ามันเข้าตู้มาแล้วไงใครอยากจะสุ่มในตู้ก็สามารถสุ่มได้สุ่มได้นะครับผมนะ แล้วก็ตัวต่อมาครับผมทางด้านของกล่อง วี สี่ นะฮะตัวนี้เนี่ยตัวที่น่าสนใจก็จะมีเมกาลิซาดอน X นะครับผมนะแล้วก็มีทางด้านของไอตัวกลาดอนนะฮะแล้วก็น้องเสน่ห์ที่อ่าสามารถใช้ได้นะน้องเสน่ห์เนี่ยช่วงต้นเกมสามารถใช้ได้แต่ช่วงท้ายเกมเนี่ยไม่ ใช้ไม่ค่อยได้แล้วนะท่านผู้ชมนะส่วนทางด้านของลิซาดอน X เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะใครที่เล่นเป็นมือใหม่สายฟรีไม่ใช่สายเติมเยอะนะเป็นสายเติมน้อยสายแบบเติมยิบๆย่อยๆเนี่ยลิซาดอน X ยังไม่ต้องปั้นนะครับผมเพราะว่ามันบางนะฮะแนะนำให้ปั้นกาดอนไปเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายสุลต่านเหมือนพวกตานุ่นเหมือนพวกตาเนิร์ดเหมือนคนอื่นๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมนะเหมือนทางด้านของอ่า top สิบของเซิร์ฟข้ามเซิร์ฟ arena อะไรประมาณเนี้ยปั้นไปเลยยังไงคือโหดแน่นอนนะครับผมนะไอตัวนี้ แล้วก็ทางด้านของกล่อง วี ห้า ครับผมนะกล่อง วี ห้า เนี่ยตัวเก่งๆไม่ค่อยมีนะครับผมนะกล่อง วี ห้า ตัวเก่งๆไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะขนาดอ่าอาวุธของตัวละครพวกเมทากอสพวกอะไรเข้ามาก็ยังไม่ค่อยเก่งเลยนะคนดูนะแล้วก็กล่อง วี หก ครับผมกล่อง วี หก เนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีตัวละครเก่งๆเท่าไหร่นะครับผมนะก็ยังไม่ค่อยมีตัวละครเก่งๆเท่าไหร่ส่วนใหญ่ตัวเก่งๆเนี่ยจะอยู่ในกล่อง วี สอง วี สาม วี สี่ แค่นี้เลยนะสามกล่องนี้นะครับแล้วก็ผลไม้เบอร์รี่นะฮะอันนี้อัพ อี เอ็กซ์ พี ของโปเกมอนเนาะแล้วก็ของอัพตรานะครับผมนะของอัพเรือนะฮะของเพิ่มค่าความสัมพันธ์เนาะของอัพหัวใจนั่นแหละแล้วก็เบนโตะแปดร้อยนะครับผมค่าความพยายามสามร้อยนะฮะนี่จะได้มาประมาณนี้เลยช่วงต้นเกมถือว่าคุ้มนะโดยส่วนตัวของผมนะฮะถือว่าคุ้มนะครับผมนะอ่ะแล้วก็ซื้ออีกครับผมอันนี้อีก หนึ่งหมื่น นะครับผมนะอันนี้อีก หนึ่งหมื่น นะฮะซื้อไปเลยนะครับผมนะนี่ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ สี่หมื่น point นะครับผมนะ สี่หมื่น point คือเหมา pass เลยนะฮะไม่ต้องไปทำคงทำ quest เลยนะครับผมนะเริ่มมาปุ๊บซื้อปุ๊บนะครับผมนะเรียบร้อยเลยได้ทุกอย่างนะฮะที่ต้องการเลยนะครับผมนี่ตามนี้ท่านผู้ชม เลเวลสามร้อยจนถึงเลเวลสี่ร้อยเนี่ยครับผมก็จะได้ Master Ball มาเจ็ดสิบลูกนะฮะได้ตั๋วตรงนี้มาอีกห้าใบนะรวมกันเป็นห้าใบนะอ๋อได้มาอีกสามขออภัยนะครับผมสองกับสามรวมกันเป็นห้าใบนะนะครับผมนะเออตรงนี้ได้มาอีกสามใบเนาะก็กลายเป็นห้าใบกับสองใบก่อนหน้านี้แล้วก็อาวุธตำนาน วี สาม วี สี่ วี ห้า นะครับผมนะก่อนหน้านี้จะได้เป็นกล่อง วี หนึ่ง กับ วี สอง นะอันนี้เป็นกล่อง วี สาม วี สี่ วี ห้า นะฮะได้ต่อท้ายมานะครับผมนะก็มีอาวุธเฉพาะพวกของวานของเดียนซี่ของน้องเซเลบี้อะไรเงี้ยนะครับผมนะดอกบัวเนี่ยโคตรโกงนะฮะแล้วก็มีหัวใจของมิวนะมิว ทู เอ็กซ์ มิว ทู วาย แล้วก็มีสร้อยของไอตัวลิซาดอน X ด้วยนะฮะส่วนตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยมีของที่น่าสนใจเท่าไหร่มีแค่ลูกบอลของเลโคซ่าอย่างเดียวนะฮะตัวอื่นก็เฉยๆนะพวกไอตัวกบอะไรพวกเนี้ยก็เล่นไม่ได้นะคนดูพวกกบพวกลิงอะไรเงี้ยนะฮะไอลิงนี่พอถูไทยได้อยู่ผ้าคลุมของลิงเนี่ยพอถูไทยได้อยู่นะฮะแต่อย่างอื่นนี่เฉยๆนะครับผมส่วนตัวนี้มีให้เลือกสองตัวนะท่านผู้ชมตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นเวทตัวหนึ่งจะเป็นกายภาพนะครับผมนะสำหรับเชเลนกับโปโนกินะฮะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีตัวละครครบแล้วเนาะก็สามารถเลือกเศษอ่าสีชมพูได้เลยนะฮะและอันนี้เนี่ยก็สามารถเลือกได้นะครับผมว่าจะเอาอะไรเนาะมีทางด้านของเวนูซอร์นะฮะแล้วก็มีทางด้านของสติลลิกสติลลิกเนี่ยอาวุธเฉพาะเพิ่งเข้ามานะครับผมแล้วผมก็เพิ่งอ่าเปิด stream ไปแล้วก็เพิ่งสรุปไปนะฮะว่าสติลลิกเนี่ยมันสามารถเล่นได้ไหมนะครับผมเป็นตัวขุดดินน่ะใครอยากรู้ว่า skill เป็นยังไงนะไปดูคลิปได้เลยผมทำคลิปไว้แล้วนะครับผมนะแล้วก็ทางด้านของอันนี้จะเป็นโปเกบอลนะฮะยี่สิบลูกนะฮะไอตัวนี้ผมน่าจะเลือกโปเกบอลนั่นแหละแล้วก็เศษแดงพันสองเศษชมพูสองร้อยนะฮะแล้วก็ทางด้านของของอัพอื่นๆแล้วก็ฉายาเนาะนี่เป็นฉายาของ pass season แปดนะฮะเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะฮะสำหรับ pass season แปดในรอบนี้นะ สี่หมื่น point เหมา pass ได้เลยนะฮะคุ้มไม่คุ้มยังไงก็ไปตัดสินใจเอาเองก็แล้วกันนะครับผมนะแต่สำหรับผมเนี่ยยังไงก็คือโคตรคุ้มแล้วเราก็มารับของรางวัลจากกิจกรรมจำกัดเวลาตรงนี้ด้วยนะคุณดูนะนี่ฮะได้เบนโตะมาด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ได้น้ำเบอร์รี่นะฮะมาอีกสองร้อยห้าสิบได้เพชรฟาร์มอีก ห้าหมื่น แล้วก็ได้กล่องอัพหัวใจมาอีกหกสิบกล่องนะครับผมแล้วก็แคปซูลยี่สิบลูกเนาะส่วนตรงนี้นะฮะเราก็กดรับไปได้เลยนะคนดูอันนี้ของฟรีนะฮะหลังจากที่เราเหมามาเมื่อกี้เนาะได้หินมาห้าสิบนะคนดูนะแล้วก็ได้อ่าเหรียญความพยายามขั้นสูงนะฮะอันนี้เนี่ยได้มาหนึ่งร้อยเหรียญเนาะศักยภาพห้าร้อยนะฮะกล่องมิตรภาพแปดสิบแล้วก็ศักยภาพฟ้า หนึ่งพัน นะคนดูนะได้มาตามนี้เลยนะครับอ่าแล้วก็ทางด้านของไอตัวโอโนกิอะไรพวกเนี้ยแล้วแต่เรานะว่าเรามีตัวไหนหรือยังนะฮะถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ยก็เลือกได้เลยแต่ของผมเนี่ยมีแล้วนะคนดูนะนี่เชเลนเนี่ยจะได้ เอส พี เอ ที เค มา แปดเปอร์เซ็นต์ นะเลือดมา ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โบนัส damage อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมจะเป็นโอโนกินะคุณดูนะอ่ะเดี๋ยวลองเลื่อนดูนะฮะโอโนกิว่ามันอยู่ตัวไหนนะฮะ ไอตัวโอโนกิอันไหนดูซิ โอโนกิน่าจะเป็นกายภาพนะครับผมนะโอโนติโอโนกินี่นี่นี่ตัวนี้โอโนกิเนี่ยจะเป็น พี เอ ที เค นะฮะก็ damage กายภาพนั่นแหละ แปดเปอร์เซ็นต์ บวกเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะอ่าตามนี้เลยนะฮะสำหรับโอโนกินะครับผมใครอยากจะเลือกตัวไหนก็เลือกได้เลยส่วนกล่องนะคนดูนะกล่องก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยกล่อง วี หนึ่ง ก็สุ่มไปเลยนะฮะเนี่ยถ้าเกลือมันก็จะได้แบบนี้แหละกล่อง วี สอง นี่สุ่มไปเลยนะฮะกล่อง วี สาม นะครับผมนะนี่สุ่มไปเลยถามว่ามีโอกาสออกไหมมีมีโอกาสออกนี่เห็นไหมโอ้โหหัวใจวาน เย็ดเคนี่ถ้าเกิดว่าออกใน ไอ ดี ไก่ผมนะ ผมกรี๊ดเลยอะขนาดออกใน ไอ ดี แบบ ไอ ดี ไอ ดี หลักนะโอ้โห แต่เสียดาย ไอ ดี หลักแม่งชอบได้แต่อันดีๆท่านผู้ชม ไอ ดี รองไม่ไม่เคยออกเลยนะคนดูนะผมเปิด ไอ ดี รองทีไรแม่งได้แต่ไก่ได้แต่เกลือ
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ
แม่งมากองอยู่ ไอ ดี หลักหมดเลยท่านผู้ชมคิดดูดิโอ้โหเดี๋ยวฮะหนึ่งกล่องนะครับผมก็เสียวได้นะฮะหนึ่งกล่องก็เสียวได้นะครับผมได้หัวใจวานมาครับผมนะใครที่แบบเล่นปลาวานอยู่แล้วก็ทำร่างอ่า ทำร่างเมกาไปแล้วเนี่ยเปิดได้เมื่อกี้นี้รับรองได้ว่าโอ้โหต้องแคปลงกลุ่มอ่ะแล้วก็อันนี้เป็นกล่อง วี สาม นะฮะโอ้โหแม่งมายังไงวะน่ะดวงดีจัดเลยคนดูอ่ะเดี๋ยวผมเลือกอันนี้ไปก่อนส่วนอันนี้ผมเลือกเป็นบอลนะฮะ นี่เลือกเป็นบอลนะครับผมแล้วก็ไอ้กล่องพวกนี้แล้วแต่เรานะอยากจะเปิดหาอะไรก็เปิดไปแล้วก็อันนี้มันจะได้เป็นกล่อง วี หนึ่ง มาด้วยนะคนดูกล่องพวกนี้นะฮะเป็นอ่าเปิดแบบภาพโปเกเด็กนะครับผม อ่าตัวไหนที่เราไม่มีอะไรเงี้ยนี่ มันจะมีอยู่ในนี้นะครับผมนะ อ่าแล้วกดไปเลย เนี่ยฮะ กดไปเลยฮะนี่ตัวไหนที่มันเป็นตัวใหม่เนี่ยมันจะขึ้นว่า new นะคนดูนะแต่ของผมเนี่ยมีหมดแล้วไอ้กล่องเมื่อกี้สำคัญนะเพราะว่าโปเกเด็กเนี่ยมันจะเพิ่มทั้ง speed เพิ่มทั้งเลือดเพิ่มทั้ง เอ ที เค ให้กับตัวตัวละครของเรานะคนดูอ่ะอย่างเช่นสมมุติว่าผมเปิดโปเกเด็กไปแล้วเนี่ยไอตัวพวกเนี้ยเห็นปะ speed บวกหนึ่งเห็นไหมอันเนี้ย P def บวกหนึ่ง เอส พี เอ ที เค บวกหนึ่งเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะบวกแบบ speed เนี่ยเพิ่มทุกอย่างเลยคนดูเพิ่มทุกอย่างเลยแล้วก็ไอตัวด้านล่างก็เพิ่มเหมือนกันแต่ว่ามันจะเพิ่มน้อยหน่อยนะฮะเนี่ยมันจะเพิ่มน้อยหน่อย ศูนย์จุดเจ็ดสอง อะไรประมาณเนี้ยนะฮะ ไอ้ ศูนย์จุดสองเจ็ด นะครับผมนะนี่ ศูนย์จุดสองเจ็ด อะไรประมาณเนี้ยมันจะเพิ่มน้อยหน่อยตัวไหนที่เรายังไม่ได้เปิดแบบภาพเนี่ยมันก็จะเป็นรูปสีเทาแบบนี้นะนี่มันจะเป็นรูปสีเทาแบบนี้นะฮะเราก็ค่อยไปเปิดหาเอานะครับผมบางตัวเนี่ยที่มันไม่สามารถเปิดหาได้ก็คือมันต้องเอาไปพัฒนาร่างเมกานะฮะมันถึงจะเปิดแบบภาพนะคนดูนะเนี่ยไอตัวเนี้ยมันเปิด speed เห็นไหม speed หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ทีมของเราอ่ะออกโจมตีก่อนนะครับผมนะออกโจมตีก่อนเนี่ยจะเป็นประมาณนี้เลย เนี่ยจะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้ตัวไหนที่เปิดไปแล้วนะฮะเนี่ยไอตัวที่เราเปิดได้เมื่อกี้ก็จะเพิ่มทางด้านของ เอส พี Def เห็นไหม นี่ เพิ่มเยอะเพิ่มเยอะนะครับผมนะลองไปเปิดดูก็แล้วกันอ่ะคร่าวๆประมาณนี้นะฮะหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม